ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่มีป้ายบอกห้ามเข้า แต่ว่าเนื่องจากเจ้าของอนุญาตปาหื้อผมเข้าไปนะครับ ปี้เสนียม มัชชะ เจ้าของโครงก๋านฟาร์มแพะแกะล้านนานะครับ จะปาผมไปดูโรงเรือนต่างๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะปาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ว่าก๋านเลี้ยงแพะลักษณะเป๋นจาใด โอ้
เฮ้ย ไปก่อน ไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ ขอแนะนำตั๋วเก่าแล้วก็
เจ้า เจ้า ข้าเจ้าจื้อเสนียม มัชชะเจ้า เป๋นเจ้าของฟาร์มแพะตี้นี่เนาะ เจ้า
ความเป๋นมานี่เป๋นจาใดครับ โครงก๋านนี่มีงบประมาณมาสนับสนุนจาใดพ่องครับ
เจ้า ต๋อนแรกเจ้าก็เข้าโครงก๋านทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลตี้ 9 เนาะ
ครับ
เจ้า ก็คือโครงก๋านทฤษฎีใหม่นี่เปิ้นหื้อทุกอย่างอี้เนาะ 7,000 รายเนาะ
ครับ
เจ้า แล้วพอดีก็มีโครงก๋านเลี้ยงแพะแกะล้านนา หรือว่าของล้านนา เจียงใหม่ ลำปางอย่างเอี้ยเนาะ
ครับ
เปิ้นมีโครงก๋านหื้อเจ้าอะ ใผก็ต้องไปอบรมเนาะสนับสนุน
ครับ
คือปี๋นี้เป๋นปี๋แรก เฮาก็เอามาทดลองอยู่อี้เนาะ แต่ก็ได้ผลผลิตอยู่แหละ แต่ยังบ่เถิงปี๋เตื้อ เฮายังบ่ได้ขายเตื้ออี้เนาะ
ครับ
เจ้า
โครงก๋านแรกของ เจ้า ปี๋นี้นะครับ
เจ้า
อ๋อ ครับ
ของปี๋ 63 เจ้า
63 นะครับ
เจ้า
แล้วก็งบประมาณนี่ของแต่ละรายนี่เขาหื้อมาประมาณเต้าใดครับ
รายนึ่ง 200,000 200,000 นี่คือเอามาสร้างโรงเรือน
ครับ
ค่าสร้างโรงเรือน 60,000 บาท แล้วก็เอามาปลูกแปลงหญ้าแหม 10,000
ครับ
นอกนั้นเป๋นแพะ
อ๋อ หื้อเป๋นป้อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะครับ เจ้า เอาตางโครงก๋านนี่เขาจะจัดซื้อแม่พันธุ์ ป้อพันธุ์หื้อเฮาเลยนะครับ เจ้า อ๋อ ครับ
เฮาคือไปฮับเนาะ แล้วไปดูว่าเฮาจะเอาแพะมา นี่คือสองฟาร์มนะเจ้า
อ๋อ สองฟาร์มเหรอครับ
เจ้า นี่คือน้องบ่าวแล้วก็เป๋นแฝดกั๋น
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วเฮาเลี้ยงตวยกั๋น แล้วก็คือแพะมาจากตี้เดียวกั๋น
ครับ
มันอยู่ตวยกั๋นได้ ก็คือสอง นี่คือสองฟาร์ม ถ้าแต่ละรายจะได้อยู่ ทั้งป้อพันธุ์และแม่พันธุ์ได้ 21 ตั๋วเจ้า
ครับ อ๋อ ต่อหนึ่งฟาร์ม
ต่อหนึ่งฟาร์ม
อ๋อ ครับ 21 ตั๋วนี่ ป้อพันธุ์นี่กี่ตั๋วครับ หนึ่งตั๋ว อ๋อ ครับ แม่พันธุ์ก็อยู่ตี้ 20 เนาะครับ
เจ้า
ทีนี้หลังจากโครงก๋านมาหื้อเฮาลงแล้วก็ จะมีเขาฮ้องหยังก็สัตวแพทย์ หรือว่าอันนี้เขาจะมาดูแลหื้อเฮาเหรอครับ
เจ้า มีก๋านเจาะเลือด หรือว่า มันจะมีก๋านเจาะเลือดเนาะ
ครับ
มีวัคซีนมาหื้อ
ครับ
แล้วเปิ้นก็ดูแล ถ้ามีอุปสรรคหรือว่ามีอะหยังตี้เหลือบ่ากว่าแรงตี้เฮายังไปบ่ได้ ไปบ่รอด หรือว่าไปบ่ฮู้เตื้ออี้เนาะ
ครับ
ใหม่อยู่อี้เนาะ เฮาก็เลยต้องเข้าไปหาต้าน
ครับ
ปศุสัตว์อำเภอ
ครับ ครับ
เปิ้นจะส่งแพทย์มาดูเฮา
อ๋อ คือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ
เจ้า
แปะนี่มาดูว่า เออ แปะตั๋วนี้มัน ฮู้สึกว่ามันเป๋นหยังอี้เนาะครับ
เจ้า เพราะเฮาใหม่เนาะ
ครับ แล้วก็แปะนี่นี่จะปล่อยกิ๋นในป่าตวย หรือว่าจะเลี้ยงเฉพาะอยู่ในฟาร์มครับ
เลี้ยงในฟาร์มพ่อง แล้วก็จะปล่อยในสวนเจ้า
อ๋อ สวนนี่เฮาต้อง
สวนเฮาล้อมเอง
ล้อมฮั้วขอบ
เจ้า
ขอบชิดบ่หื้อแปะออกไปตังนอกนะครับ
เจ้า ต้องกั๋น ต้องดูแล แต่ถ้าแปะหลงคนก็ต้องไป
อ๋อ ครับ ครับ
เจ้า คือห้ามมันไปไก๋อะ
ครับ อ๋อ ต้องหื้อมันอยู่บริเวณตี้ เจ้า เฮาจ๋ำกัดหื้อมันเนาะ
จ๋ำกัดหื้อมัน
ครับ อย่างรุ่นนี้นี่
ก่ำลังใหม่หมดเลย
อ๋อ ใหม่หมดนะครับ
เจ้า มาเกิดตี้นี่
อ๋อ มาเกิดตี้นี่ครับ
เจ้า คือนี่เป๋นลูกมันเนาะ
ครับ
รุ่นเนี่ย เนี่ยก่ำลังเนี่ย
ครับ อ๋อ
มาเกิดตี้นี่
ครับ
เพราะส่วนนักเจ้าจะได้เป๋นแปะสาวนักเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็เลยจ้า
อ๋อ ครับ
คือแปะสาวเฮาต้องมาผสมพันธุ์เอง
ครับ
ถ้าเฮาเอาแปะแก่มา มันก็เฮาดูแลเฮาบ่ฮู้บ่ทั่วเถิงมัน
ครับ
เฮาอาจจะเสีย แต่ถ้าเฮาแปะสาวมา มาผสมพันธุ์ เฮาจะฮู้เวลา หรือว่าระยะเวลาตี้มันตั้งท้องกี่เดือนกี่วัน ครับ เอี้ย
ทีนี้แปะนี่เวลามันออกลูกนี่ออกทีละตั๋วหรือว่าสองตั๋วพ่องครับ
ถ้าเป๋นท้องสองหรือว่าท้องต่อไปอะ จะเป๋นแฝด
ครับ
ท้องแรกคือตั๋วเดียว เดี่ยว
อ๋อ ถ้าเป๋นแปะสาวนี่ท้องแรกจะเป๋นเดี่ยวเนาะ
เจ้า
อ๋อ ถ้าท้อง
ท้องสอง
ก็สองสามขึ้นไปก็จะเป๋นแฝดเนาะ
แฝด บางครั้งก็มีแฝด บางครั้งก็บ่แฝด แล้วถ้าสมมุติแฝดเนี่ย เฮาดูแลหนัก ต้องดูแลมันหนัก
อ๋อ ครับ
เพราะว่าบางครั้งน้ำนมมันอาจจะบ่ปอ หรือว่าแพะมันบ่ค่อยแข็งแรงอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป๋นแพะเดี่ยว บ่ต้องได้ดูแลเยอะ
ครับ อ๋อ กรณีแม่ว่าแฝดนี่คือว่าตั๋วแม่ก็เสีย ร่างก๋ายยังหนัก มันก็อาจจะทำหื้อสุขภาพโทรม แล้วก็น้ำนมอาจจะบ่ปอเนาะครับ
แม่น
อ๋อ เฮาจะต้องดูแลเป๋นพิเศษ
พิเศษ
มากกว่าตี้แปะเดี่ยวนะครับ
แปะเดี่ยว แปะเดี่ยวนี่บ่ได้ดูแล ปล่อย
ครับ
อยู่กับแม่ได้สบาย
แล้วก็เวลา นี่เป๋นข้อมูลตี้ผมเกยมีคนเล่าหื้อฟังว่า
เนี่ย
เวลาเฮาผสมนี่จะเป๋นรุ่นรุ่น แล้วก็เปิ้นฮ้องช่วงตี้เป๋นสัดเองเนาะ
เจ้า
แล้วก็เฮาจะผสมแบบหื้อเป๋นชุดๆ ไป หรือว่าคือปล่อยหื้อมันผสม
ใจ้แล้วเจ้าถ้าสมมุติมันมีเป๋นสัดปุ๊บ
ครับ ครับ
เฮาจะแยกไปห้องนึ่ง
ครับ
แล้วเอาป้อพันธุ์อยู่ตวยกั๋น
ครับ
หื้อผสมกั๋นเอง
ครับ
เสร็จเรียบร้อย มันก็ประมาณสักหนึ่งคืนเนี่ย
ครับ
หรือว่ามันสองสามรอบมันก็หยุด หยุดเฮาก็แยกออกมา
ครับ
แยกป้อพันธุ์ออก แต่ถ้าบ่มีตั๋วไหนเป๋นสัดก็ปล่อยตวยหมู่
อ๋อ ปล่อยตวยหมู่แล้วนะครับ
เจ้า
นี่เหตุผลก็เพื่อจะได้ลูกแปะออกมาเป๋นชุดเป๋นชุดเจ้าก็ครับ ทีนี้อู้เถิงปัญหากั๋นอย่างโรคภัยไข้เจ็บเป๋นออดๆ แอดๆ นี่
ก็มีเจ้า
มีอยู่เนาะครับ
มี อ๋อ เพราะเฮาบ่ฮู้อากาศ ครับ อากาศกับเฮาของเปิ้นมันเหมือนกั๋น
ครับ อ๋อ
เพราะอาจแม่พันธุ์ตี้เปิ้นอยู่ปู๊นมา อากาศมันอาจจะดี ครับ หรือว่าอากาศเปิ้นจะได้ออกปานกลาง หรือว่าอบอุ่น หรือว่าหนาว
ครับ
แต่ของเฮานี่หน้าฝนอย่างเอี้ย
ครับ
เฮามันมีสามฤดูก่อน
ครับ ครับ
เฮาก็เลยดูแลยากหน่อย
อ๋อ ครับ
เพราะเฮาต้องมาปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนตั๋วแพะ เพราะมันเปลี่ยนอากาศ
เพราะว่า อุณหภูมิตี้อยู่ก่อนนะ คืออาจจะต่างกับบ้านเฮานะ พอมาบ้านเฮาเดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก คืออากาศมันแปรปรวนก็
เจ้า
อาจจะทำหื้อแปะนี่มันเกิด
สุขภาพ
สุขภาพ
บ่ค่อยดี
บ่ค่อยดีก็เป๋นไข้เป๋นหยังต่างๆ ขึ้นนะ
เป๋นหยัง
อ๋อ ครับ ครับ
บางครั้งก็คือแปะมันบ่แข็งแรงนี่เนาะ
ครับ
มันก็อาจจะเสียง่าย
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะว่าแพะนี่คืออาก๋านนี่มันเป๋นง่ายแล้วก็เป๋นเร็ว
อ๋อ ครับ อ๋อ ถ้ามันบ่สบายก็คือว่าเป๋นเร็วเนาะครับ
เจ้า
อนุญาตครับ ปี้ปาผมดูเดินทั่วๆ ไปสักหน่อยครับ ครับ อ๋อ แล้วขี้แปะนี่ มันนอกจากนี้เอาไปทำปุ๋ยทำหยังได้ก่อครับ
ขายเจ้า
เอาขายแหละครับ
เจ้า เขาซื้อกระสอบอัน 25 บาทเนาะ
อ๋อ
หรือว่าถ้าเขาจะนี่น้อยก็ 30 บาท
เอาไปใส่
ใส่นา
ใส่นา ใส่ต้งใส่นานะครับ
ใส่นา ใส่ผลไม้ ใส่สวนอย่างเงี้ย
ครับ ได้หมด ครับ ครับ
พืชสวน อ๋อ พืชไร่ มันก็เหมือนกับ มันจะดีกว่าขี้วัว
ครับ
หรือว่าขี้หมู
อ๋อ
แต่มันอยู่นาน
ครับ ครับ
มันแข็ง มันจะเป๋นเม็ดหว่านอย่างเม็ดปุ๋ย
ครับ
แต่มัน ถ้ามันโดนน้ำมันจะลอย
อ๋อ ครับ ครับ
ต้องหว่านแห้งแล้วก็ไถกลบ
ไถกลบเนาะครับ
เนาะ
หรือว่าถ้าผมจะเอาไปปลูกผักปลูกพริกอย่างต่างๆ แล้วไปรองก้นหลุมนี่ได้ก่อครับ
ได้เจ้า
อ๋อ
ซ้ำดี
ซ้ำดีแล้วครับ
เจ้า มันมีไอ้ตั๋วแหมตั๋วนึ่งของแพะอะ มีขนมีหยัง มันป้องกั๋นแมลงได้
ครับ
มันบ่ชอบกลิ่นอี้เนาะพูดง่ายๆ
อ๋อ
อะ
ครับ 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 อ๋อ อู้เถิงว่าแมลงศัตรูพืชนี่บ่ชอบกลิ่นของขี้แปะเนี่ย เพราะว่ามีสารตั๋วนึ่งตี้มันทำหื้อมันมีกลิ่น แล้วก็พวกแมลงต่างๆ จะบ่เข้ามาเนาะครับ
มันคล้ายๆ อย่างกับยูเรีย
อ๋อ ครับ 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 ครับ
เป๋นอันนี้อะเจ้า
อ๋อ ครับ ครับ แล้วอาหาร ก๋านหื้ออาหารนี่
เจ้าจะหื้อเป๋นเวลานะ
อ๋อ เป๋นเวลาเหรอครับ
ต๋อนนี้ยังหื้อประมาณสักเตี้ยง
ครับ
เตี้ยงแล้วไปป่อยแหมกำกับบ่าย 3
อ๋อ
ต๋อนนี้ยังหื้อ
ครับ ครับ
เพราะมันกิ๋นเยอะล้ำไป มันอาจจะเป๋นกะอันท้องอืดอะ
ท้องอืดหยังเนาะครับ
เฮาต้องหื้อเวลามัน
อ๋อ ต้องหื้อเป๋นเวลาเนาะ
เจ้า
แต่น้ำนี่ก็
น้ำนี่ตลอด
เอาตลอดเนาะ
คือใส่ถังไว้มันจะมากิ๋นเอง
ครับ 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 คือบริเวณตี้หันนี่คืออยู่สองฟาร์ม เจ้า เลี้ยงรวมนะครับ
เลี้ยงรวม
อ๋อ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมก็ขอขอบคุณปี้เสนียม มัชชะ เจ้าของโครงก๋านฟาร์มแพะแกะล้านนานะครับ ของจังหวัดลำปางตี้ได้แนะนำ แล้วก็ก๋านเลี้ยงก๋านดูแล หื้อกับท่านผู้ชมรวมทั้งผมได้ฮู้ตวยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนึ่งนะครับ